Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai พบกันเป็นประจำทุกๆวันนะครับในช่วงพบค่ำอย่างนี้นะครับ ในรายการคุยกันวันละเรื่องสองเรื่องครับคุณประภาพันธ์ครับสมาชิกคนเก่งของผมครับท่านผู้ชมเข้ามาเป็นคนแรกเลยครับสวัสดีครับอาจารย์และเพื่อนๆคิดถึงทุกท่านครับขอบคุณคุณประภาพันธ์มากๆเลยนะครับ คืนนี้ก็เช่นเดียวกันครับตามมาด้วยคุณธรรมเนียมจำลองคุณออยอินบูนครับ คืนนี้ก็คงจะนำเอาเรื่องราวข่าวสารซึ่งกำลังได้รับความสนใจครับติดตามกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของคดีม.112 ครับที่ศาลอุทธรณ์เนี่ยไม่ใช่ศาลอุทธรณ์ที่ศาลชั้นต้นเนี่ยได้พิพากษายกฟ้องนายทักษิณชินวัตรไปแล้วครับ สวัสดีครับคุณนางฟ้าครับสวัสดีครับท่านผอ.และเพื่อนเพื่อน FC ที่น่ารักทุกท่านพวกเราจงรวมพลังสามัคคีกันไว้นะคะและเป็นกำลังใจให้แก่กันครับคุณสมใจก็เช่นเดียวกันครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาครับคืนนี้ก็คงจะได้นำเอาเรื่องราวว่า อัยการสูงสุดครับซึ่งมีหน้าที่ในการที่จะยื่นอุทธรณ์ ในคดีม.112 ของนายทักษิณชินวัตรเนี่ยจะยื่นหรือเปล่า ท่านผู้ชมทราบไหมครับวันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายของการยื่นอุทธรณ์ หรือว่าปล่อยให้มันเลยตามเลยเหมือนกับทุกๆครั้งที่อัยการสูงสุดมักจะปล่อยให้คดีมันผ่านเลยไปคือให้มันจบไปเสีย ถ้าเป็นแบบนั้นนายทักษิณก็ยิ้มสิครับท่านผู้ชมโอ้ยผ่านกันไปอีกแล้ว ประชาชนคนไทยครับ ตอนนี้จับตามอง เรื่องนี้ กันอย่างจ้องเขม็งเลยครับท่านผู้ชม และที่สำคัญที่สุดครับอัยการสูงสุดก็คงจะมีความรู้สึกว่า คราวนี้ไม่เหมือนคราวก่อนสังคมติดตาม ทุกก้าวครับของ <coughs> อัยการสูงสุดว่าจะทำหน้าที่เป็นทนายของแผ่นดินหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งคดีนี้มันเป็นคดีที่ กระทบกับความรู้สึกของพี่น้องคนไทยทุกคนเพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ครับท่านผู้ชม เรื่องราวมันจะเป็นยังไงครับวันนี้อัยการสูงสุด ยื่นอุทธรณ์ หรือเปล่าครับท่านผู้ชม ยื่นหรือไม่ยื่นครับเดี๋ยวเรามาติดตามฟังกันนะครับ คืนนี้ก็คงจะนำเอาภาพ background สวยๆครับด้านหลังนี่ก็เป็นยอครับท่านผู้ชม ซึ่ง พี่น้องชาวสงขลาพัทลุงนะครับท่านผู้ชมหลายๆคนที่มาเที่ยวที่เกาะยอเนี่ยครับนี่คืออุปกรณ์อย่างหนึ่งครับที่เขายกยอ ถ้าใครไปที่พัทลุงเนี่ยก็จะมี สถานที่สวยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทะเลน้อยครับท่านผู้ชมมี รีสอร์ทสวยๆที่เขา สร้างยอขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันได้บรรยากาศของ วิวทิวทัศน์ต่างๆให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไปพักกันนะครับนี่คือที่สงขลาครับท่านผู้ชมครับ ใครมาเที่ยวสงขลาก็สามารถที่จะไปสัมผัสนะครับและก็ไป เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เกาะยอครับโดยการ มีการยกยอครับเป็นการจับปลาโดยวิธีหนึ่งของพี่น้องชาวใต้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือภาพ background ด้านหลังของผมครับทักทายเพิ่มขึ้นอีกสักนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ คุณน้องหมูรำมาส่งครับคุณยงยุทธคุณ ใครอีกครับที่เข้ามาคุณชูวิทย์ครับก็เป็นสมาชิกของผมครับสวัสดีครับอาจารย์และพี่น้องผองเพื่อนทุกคนครับ คุณอุษาแสงน้ำรักครับคุณอะไรอีกครับที่เข้ามาทักทายกันในคืนนี้ครับคุณสายันครับขอบคุณมากๆเลยคุณพี่สายัน คืนนี้ครับท่านผู้ชมครับเอาเข้ามาพอดีเลยครับคุณดิดจากอิสราเอลครับท่านผู้ชม ผมเนี่ยรู้สึกจนใจเหลือเกินครับเพราะว่ามี ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมรายการของผมบางท่านนะครับ ที่เข้ามาชมรายการแล้วเนี่ยก็ได้คอมเมนต์เสนอแนะรายการของผมนิดหนึ่งว่า ต้องปรับปรุงระบบเสียงครับท่านผู้ชม ว่าเสียงมันดังค่อยเหลือเกินไม่ค่อยได้ยิน แต่พอผมสอบถามท่านผู้ชมซึ่งเนี่ยกำลัง คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นคุณสมชายคุณนางฟ้าคุณดิดหรือว่าคุณชูวิทย์เนี่ย ทุกๆครั้งที่ผม <coughs> สอบถามเนี่ย ท่านผู้ชมก็บอกว่ามันก็ดังปกตินี่ใช่ไหมครับ ดังนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงครับผมอยากให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมรายการของผมทุกท่านนะครับ ได้ฟังรายการอย่างสบายหูครับพยายามที่จะตะโกนแล้วครับตอนนี้ คุณวรกิจครับขอบคุณมากเลยท่านผู้ชมช่วยแจ้งผลการรับฟังนะครับว่าเสียงมันเป็นปกติหรือว่าเสียงมันเบาอีกครับท่านผู้ชม ถ้าเสียงมันเบาอีกเดี๋ยวเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ครับซื้อ iPhone 17 Pro Max ไปซะเลยครับท่านผู้ชม <laughs> แสดงว่าโทรศัพท์ของผมเนี่ยมันไม่มีคุณภาพหรือยังไงเครื่องนี้ก็เป็น iPhone 14 Pro Max ครับท่านผู้ชมดังนั้นเสียงก็น่าจะโอเคนะครับลองรายงานผลการรับฟังนะครับว่าเสียงมันเป็นอย่างไรครับคุณออยบอกว่าเสียงปกตินี่นะครับ ผมก็จนใจจริงๆเพราะว่าบางคน เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าต้องปรับปรุงระบบเสียงครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงคุณสุวัฒน์ล่ะครับปกติไหมคุณสมใจบอกว่าก็เสียงปกตินี่ครับท่านผู้ชมครับเอาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคุณธรรมเนียมจำลองเช่นเดียวกัน คืนนี้มีเพิ่มมานิดหนึ่งครับท่านผู้ชม ดันขออนุญาตเวลาสั้นๆตรงนี้จากท่านผู้ชมที่เป็น FC ของผมเป็นสมาชิกนะครับ ว่าทุกๆปีเนี่ยผมจะเชิญชวนให้ท่านผู้ชมซึ่งเป็น FC ของผมเนี่ยได้ร่วมกันทำบุญร่วมกันในนามของช่อง Director Silapachai ในฐานะที่เราเนี่ยรู้จักมักคุ้นผ่านทางโลกโซเชียลนะครับ แสดงว่าเราทำบุญร่วมกันนะ ถ้าเราไม่ทำบุญร่วมกันเนี่ยเราคงจะไม่ได้มาพบกันไม่ได้มาคุยกัน แต่เสียดายผมไม่ได้เห็นหน้าท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นหน้าผมแต่เพียงผู้เดียวแต่ก็ไม่เป็นไรครับได้ยินเสียงกันหรือว่าบางท่านก็ได้อ่านในกลุ่มไลน์นะครับท่านผู้ชม ทุกๆปีครับก็จะมีการ เชิญร่วมกันทำบุญเพื่อนำไปทอดกฐินสามัคคีที่วัดที่มีความลำบากและก็อยากจะร่วมทำบุญด้วยกัน แต่ในปีนี้ครับท่านผู้ชมขอเปลี่ยนแปลงสักนิดหนึ่ง การทำบุญในปีนี้ครับก็ ผมได้รับการติดต่อจากโรงพยาบาลนาหม่อมอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาบอกว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยกำลังปรับปรุงอาคารกายภาพบำบัดนะครับเพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยเพื่อที่จะมาทำกายภาพบำบัดซึ่งเป็นคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเราเนี่ยนะครับท่านผู้ชม มีเครื่องมือไม่เพียงพอครับท่านผู้ชม ดังนั้นเขาจะเปิดอาคารสถานที่ทำกายภาพบำบัด ของโรงพยาบาลในเดือนธันวาคมครับก็แจ้งมายังผมบอกว่าท่านผอ. ยังไงเนี่ยปีนี้ ขอให้มาช่วยซื้อเครื่องมือทำกายภาพบำบัดให้กับโรงพยาบาลนาหม่อมสักชิ้นหนึ่งก็ดีนะ งดการไปทำบุญทอดกฐินทักปีนะท่านผอ.นะเอาละครับผมก็ได้รับทราบความต้องการและก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ครับที่จะได้ช่วยเหลือ คุณภาพชีวิตของผู้สูงวัยครับเราก็เป็นผู้สูงวัยแล้วร่วมกันบริจาคครับเราจะได้ไม่ต้องไปทำกายภาพบำบัดครับ ดังนั้นท่านผู้ชมท่านใดที่คิดว่าจะร่วมทำบุญครับร่วมบริจาคซื้อเครื่องมือทำกายภาพบำบัดให้โรงพยาบาลนาหม่อมครับก็สามารถที่จะโอนเข้าบัญชีธกส.ตามเลขบัญชีข้างบนนะครับชื่อผมนะครับศิลปชัยผลกล้าครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปจนถึงเดือนธันวาคมครับเพื่อที่จะนำไปบริจาคให้กับทางโรงพยาบาลนาหม่อมถือเป็นการทำบุญร่วมกันนะครับท่านผู้ชมครับเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมครับ เอาบอกบุญกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ก็โอเคครับคุณดิดจากอิสราเอลบอกว่าตอนนี้ที่อิสราเอลเนี่ย 15:42 นาทีครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่เรามี FC ที่อยู่ต่างแดนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณดิดครับซึ่งอยู่ที่อิสราเอลครับขอบคุณคุณดิดมากๆเลยครับ เอาละครับเอาเรื่องราวที่ผมโปรข่าวเอาไว้แล้ว ข้างต้นก็คือว่า วันนี้เป็นวันสุดท้ายครับ ที่อัยการสูงสุดครับมีหน้าที่ในการที่จะอุทธรณ์คดีสำคัญ ที่ประชาชนจับตามองเป็นอย่างยิ่งคือเรื่องของ การที่นายทักษิณชินวัตรเนี่ยไปให้สัมภาษณ์ โทรทัศน์ช่องหนึ่งครับของเกาหลีใต้เมื่อโน่นแหละครับนานมาแล้วตั้งแต่ปีซึ่งถูกทำรัฐประหารแล้วก็หนีออกนอกประเทศไปเนี่ย มันเข้าข่ายในเรื่องของการ ผิดกฎหมายมาตรา 112 ครับมีการ แจ้งความดำเนินคดี และหลังจากนั้นท่านผู้ชมก็ทราบดีว่าศาลชั้นต้นครับ พิพากษายกฟ้องไปแล้ว เมื่อยกฟ้องไปแล้วครับทำให้นายทักษิณชินวัตรครับบินปลอออกไปนอกประเทศได้ครับท่านผู้ชมแต่ก็บินกลับมาอยากเป็นวีระบุรุษคุกครับท่านผู้ชมก็เลยอยู่ในคุกตอนนี้ แต่หลายคนบอกว่าไม่พอครับอยู่ในคุกก็ไม่พอเอาอีกครับ เอากุ๊กกุ๊กกุ๊กอีกครับหลายหลายคุกครับท่านผู้ชม ดังนั้นวันนี้ครับ คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมครับ คุณหมอวรงค์นี่โอ้โห จี้ติดอยู่ทุกเรื่องเลยครับสำหรับกรณีคดีของนายทักษิณชินวัตรครับ ก็ไม่ใช่โกรธแค้นส่วนตัวอะไรทั้งสิ้นเลยครับแต่ว่าต้องทำให้เป็นตัวอย่างครับนักการเมืองเนี่ยจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตในการบริหารบ้านเมืองและก็ต้องมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและก็พระมหากษัตริย์ครับ คุณหมอวรงค์ยก5ประเด็นสำคัญ อัยการสูงสุดควรยื่นอุทธรณ์คดีม.112 ของทักษิณครับ นี่คือเหตุผลของ คุณหมอวรงค์ครับว่าทำไมถึงอัยการสูงสุดต้องยื่นอุทธรณ์ครับอย่าให้คดีนี้มันจบลงเพียงแค่ศาลชั้นต้นเท่านั้นครับ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมครับประธานพรรคไทยภักดีได้โพสต์เฟซบุ๊กเรื่องคดีความผิดตามมาตรา 112 ของนายทักษิณควรไปให้สุดทางครับท่านผู้ชม ก็เหมือนกับคดีของเจ๊ปองเลยครับท่านผู้ชมใช้เวลาถึง17 ปีครับ ก็มีผู้เปรียบเทียบครับกับคดีของนายทักษิณชินวัตรก็17 ปีที่หนีไปแต่เจ๊ปองไม่หนีครับท่านผู้ชม17 ปีแห่งความทุกข์ทรมานใจ ลองดูครับท่านผู้ชม <laughs> ลองมีคดีติดตัวดูแล้วสู้กันจนถึง17 ปีเนี่ยมันจะทุกข์ทรมานสักแค่ไหน ดังนั้นในเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันครับ คดีความผิดตามมาตรา 112 ของนายทักษิณเนี่ย คุณหมอวรงค์บอกว่าควรจะไปให้สุดทาง เนื้อหาระบุว่าคดีความผิดตามมาตรา 112 ของทักษิณที่จะสิ้นสุดลงระยะเวลาอุทธรณ์ในวันนี้ครับ 22 กันยายน และทางท่านอัยการสูงสุดสามารถขอขยายระยะเวลาเพื่ออุทธรณ์ได้ สิ่งที่ท่านเสนอให้อัยการสูงสุดได้พิจารณาก็คือครับ 1. ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นั้นเป็นความผิดต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หลักของคดีนั้นไม่ควรให้ยุติเพียงแค่คำพิพากษาของศาลอาญาซึ่งเป็นศาลชั้นต้นเท่านั้น ในกระบวนการทางตุลาการครับสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องให้ศาลฎีกาซึ่งเป็นศาลสูงสุดได้วางมาตรฐานทางคดีทางกฎหมายหรือได้วินิจฉัยให้เป็นบรรทัดฐานแก่สังคมครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ไม่เฉพาะคุณหมอวรงค์เลยครับพวกเราก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะมันกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ประการที่2ครับ รูปคดีที่ศาลอาญาพิพากษายกฟ้องตามข้อเท็จจริง ที่นายทักษิณกล่าวให้สัมภาษณ์ที่ประเทศเกาหลีนั้น มินเมต่อการรับฟังเป็นอย่างมากทั้งในแง่ข้อเท็จจริงและในแง่ของข้อกฎหมาย เพราะเหตุที่ศาลอาญาได้วางหลักการทางกฎหมายคลาดเคลื่อนไปจากหลักการที่เป็นบริบทที่แท้จริงของปวิอาญามาตรา 112 จึงมีเหตุสมควรเป็นอย่างยิ่งในทางนิติศาสตร์ ที่ศาลสูงสุดไม่ว่าจะเป็นศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาต้องทบทวนกระบวนการรับฟังพยานหลักฐานและปรับข้อกฎหมายของศาลอาญาซึ่งเป็นศาลชั้นต้นครับท่านผู้ชม อย่าลืมว่าระบบศาลของเราเนี่ย มันมี2ระบบครับระบบ กล่าวหา และระบบไต่สวนครับคดีม.12 เนี่ยเป็นคดีที่กล่าวหาครับระบบกล่าวหา ดังนั้นต้องเอาพยานหลักฐานมาให้เต็มที่ครับมีข้อหนึ่งครับที่หลายคนเนี่ยสงสัยจริงๆเพราะว่าที่ศาล ชั้นต้นยกฟ้องเนี่ยบอกว่า คลิปที่เอามา เป็นหลักฐานนั้นเนี่ย มันเป็นคลิปซึ่งไม่ใช่เป็นฉบับเต็มครับมันไม่รู้ตัดต่อหรือเปล่าตรงนี้แล้วทำไมอัยการสูงสุดถึงไม่เอาคลิปฉบับเต็มมาล่ะครับทางสถานีโทรทัศน์เกาหลีเขาก็โอเคอยู่แล้วตรงนี้หลายคนคลางแคลงใจครับ 3ครับ ข้อบกพร่องในคำวินิจฉัยของศาลอาญามีมากมายหลายประการที่ก่อให้เกิดการตีความเพื่อบังคับผลในทางกฎหมาย พนักงานอัยการในฐานะทนายแผ่นดินที่ได้ รับพระราชทานความเมตตาในการเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณต่อ ก่อนการปฏิบัติหน้าที่ควรตระหนักในการทำหน้าที่ให้ถูกต้องกับที่ได้รับการไว้วางพระราชหฤทัย ประการที่ 4 ครับ สำนักงานอัยการควรต้องรับรู้ความรู้สึกของสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากคำพิพากษายกฟ้องของศาลอาญาว่าเป็นอย่างไร เพราะสังคมก่อให้เกิดกฎหมายไม่ใช่กฎหมายก่อให้เกิดสังคมและในที่สุดสำนักงานอัยการต้องตอบคำถามแก่สังคมในทุกๆมิติของคดีให้ได้เช่นกัน ประการที่ 5 ครับ คดีความผิดตามมาตรา 112 ของนายทักษิณนี้ เป็นคดีความที่ทางท่านอัยการเป็นผู้สั่งฟ้อง แม้ศาลชั้นต้นจะมีคำพิพากษาออกมาอย่างหนึ่ง ในขณะเดียวกันทางท่านอัยการสูงสุดก็ควรที่จะเดินเรื่องให้สุดทางเพื่อให้สังคมสบายใจและไม่เกิดคำถามที่คาใจแก่ท่านครับท่านผู้ชม นี่คือข้อเสนอแนะครับของ คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมครับบอกว่าทางท่านอัยการสูงสุด ควรที่จะอุทธรณ์ ไปให้สุดทางครับคือศาลฎีกาให้ได้พิจารณาพิพากษาเพื่อเป็นบรรทัดฐานต่อไปครับท่านผู้ชม แล้ววันนี้นะครับเป็นอย่างไร วันนี้ครับท่านผู้ชม เมื่อครบกำหนดเวลาแล้วครับท่านผู้ชม ไม่มีการอยู่เฉยครับท่านผู้ชมครับ ผู้ที่ไม่อยู่เฉยก็คือใครล่ะครับท่านผู้ชม อัยการสูงสุดครับยื้อ หมายความว่าได้ขยายเวลา ไป ในวันที่ 22 ตุลาคมนี้ครับคปท.ครับ เข้าไปบี้ อัยการสูงสุดครับท่านผู้ชมโอ้ยพาดหัวว่าบี้เลยครับ ให้อุทธรณ์คดี 112 ทักษิณอย่าตัดตอนครับท่านผู้ชม วันนี้ครับท่านผู้ชม กองทัพธรรมและคปท.บุกสำนักงานอัยการสูงสุด บี้ยื่นอุทธรณ์คดี 112 ของทักษิณ อย่าตัดตอนแค่ศาลชั้นต้น โฆษกอัยการแจงขยายเวลาไป 22 ตุลาคมครับท่านผู้ชม แสดงว่า ตรงนี้คดีนี้ยังไม่จบนะครับเพราะว่าอัยการสูงสุด ผมว่าไม่กล้าที่จะไม่อุทธรณ์ ดังนั้นจึง ขยายเวลาอุทธรณ์ออกไปอีกครับท่านผู้ชมเพราะว่าการอุทธรณ์มันต้องมีพยานหลักฐานอะไรเพิ่มเติมที่มันแน่นหนากว่าเดิมครับท่านผู้ชมก็ไปดูที่ศาลชั้นต้นได้พิพากษาสิครับว่ามีอะไรบ้างที่เป็นข้อบกพร่อง วันนี้ครับที่สำนักงานอัยการสูงสุด ถนนแจ้งวัฒนะ กลุ่มมวลชนครับกองทัพธรรมและกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.ได้รวมตัวกันประมาณ30คนครับได้เดินทางมายื่นหนังสือขอให้อัยการสูงสุดพิจารณายื่นอุทธรณ์คดีมาตรา 112 ที่ศาลอาญามีคำพิพากษายกฟ้องนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไปเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาครับ วันนั้นเราก็ลุ้นกันใช่ไหมครับท่านผู้ชมลุ้นกันเหลือเกินวันนั้นแต่รู้อยู่แล้วว่า มันหลวมๆยังไงไม่รู้ครับที่อัยการ ได้ฟ้องไป นายพิชิตชัยมงคลครับแกนนำคปท.เปิดเผยว่า ก่อนหน้านี้ก็เคยมาติดตามคดีที่นายทักษิณตกเป็นจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และพรบคอมพิวเตอร์ ซึ่งเรื่องนี้ครับศาลพิพากษายกฟ้องนายทักษิณทั้งสองข้อหา โดยในช่วงหนึ่งของคำพิพากษาให้ความเห็นว่า ทางอัยการนำสืบไม่สมภาระในการพิสูจน์ครับ นี่ต่อว่าอัยการสูงสุดอัยการหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ในช่วงหนึ่งของคำพิพากษาศาลให้ความเห็นว่าทางอัยการนำสืบไม่สมภาระในการพิสูจน์ไม่สมภาระในการพิสูจน์ครับท่านผู้ชม แสดงว่าทำเอา สุกเอาเผากินหรือว่าเล่นๆหรือว่า ทำแบบให้พ้นไปทีหรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับท่านผู้ชมแต่นี่คือคำพิพากษาของศาลชั้นต้นครับ ทำให้ทั้งนักวิชาการและคนไทยมีข้อสงสัย และมีคำถามว่า ในฐานะที่อัยการเป็นโจทก์ได้มีการดำเนินการครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่ รวมถึงเรื่องคลิปวิดีโอว่ามีการพิสูจน์ครบถ้วนและได้นำคลิปจริงมายื่นต่อศาลได้หรือไม่ หรือคลิปมีการตัดต่อหรือไม่ และเกรงว่าในชั้นศาลชั้นต้น อัยการอาจจะทำให้สำนวนในคดีนี้อ่อน ท้ายที่สุดแล้วอยากให้คดีไปถึงที่สุดถึงศาลฎีกาไม่ควรตัดตอนเฉพาะศาลชั้นต้นเท่านั้น ดังนั้นตอนนี้ไม่ต้องกลัวครับท่านผู้ชม คนที่คิดว่าใหญ่ที่สุดในประเทศครับตอนนี้อยู่ในคุกแล้ว ดังนั้นท่านอัยการครับสืบให้มันสมกับการพิสูจน์ครับภาระในการพิสูจน์เอาให้เต็มที่ครับไม่ต้องไปเกรงอกเกรงใจอะไรอีกแล้ว เมื่อถามว่า ทางอัยการมีการขยายระยะเวลาไปเป็นวันที่ 22 ตุลาคม 68 หากครบกำหนดแล้วยังไม่มีการยื่นอุทธรณ์จะมีการติดตามหรือไม่ นี่เป็นคำถามครับท่านผู้ชม นายพิชิตกล่าวว่า เราติดตามเรื่องนี้อยู่แล้ว ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 22 ตุลาคม 68 ก็จะมีการติดตามเร่งรัดให้อัยการส่งสำนวนที่มีความรัดกุมมากกว่านี้ ซึ่งถ้าหากทางอัยการไม่ยื่นอุทธรณ์อาจจะเข้าข่ายความผิดมาตรา 157 ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ อัยการอาจจะกลายเป็นจำเลยเองเนื่องจากปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ และอัยการเองเป็นทนายแผ่นดินต้องทำหน้าที่ปกป้องพระเกียรติภูมิให้ถึงที่สุด การไม่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ปกป้องพระเกียรติภูมิของพระมหากษัตริย์ให้ถึงที่สุดเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ จึงต้องต่อสู้คดีถึงที่สุดไม่ควรจบที่ศาลชั้นต้นควรให้เรื่องไปถึงศาลฎีกาเพื่อให้สิ้นกระแสความครับท่านผู้ชม สรุปง่ายๆไม่ต้องกลัวครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวครับตอนนี้คนที่น่ากลัวไม่น่ากลัวใช่ไหมครับ คนที่เป็นเสือกลับกลายเป็นแมวใช่ไหมครับท่านผู้ชม <laughs> อย่าให้ออกมานะเดี๋ยว มันจะไปจับหนูครับท่านผู้ชมตอนนี้หนูเป็นนายกอยู่ <laughs> ส่วนขณะนี้ครับ นายทักษิณเองก็ถูกคุมขังอยู่ภายในเรือนจำกลางของคลองเปรม นายพิชิตกล่าวว่า เป็นคนละส่วนเป็นคนละคดีกัน ในคดีที่ถูกจำคุกเป็นคดีทุจริตและศาลสั่งให้กลับไปจำคุกเนื่องจากไม่ได้มีการจำคุกจริงมันคนละเรื่องกับเรื่องนี้ครับ เนื่องจากตัวนายทักษิณไปอยู่ชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจระหว่างบังคับคำพิพากษา ซึ่งผลจากคดีนั้น ทำให้นายทักษิณอาจโดนคดีในคณะกรรมการป้องกันและปราบปราม ทุจริตแห่งชาติ เนื่องจากสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่มีการกระทำความผิดซึ่งคดีมาตรา 112 ก็เป็นอีกคดีหนึ่งที่จะต้องมีการอุทธรณ์ครับท่านผู้ชมไม่อุทธรณ์ไม่ได้ มันต้องเพิ่มไปหลายคดีครับท่านผู้ชม ติดคุกให้หัวโตครับท่านผู้ชม อย่าให้รีบออกมาเพราะออกมาแล้วอาจจะทำความเดือดร้อนและวุ่นวายให้กับประเทศอีก ด้านนายศักดิ์เกษมนิสัยโยกครับ ผู้ตรวจการอัยการสำนักงานอัยการสูงสุด เป็นผู้รับมอบหนังสือ เปิดเผยว่า อัยการได้ยื่นหนังสือขยายระยะเวลาไปเป็นวันที่ 22 ตุลาคมแสดงว่าอัยการฟังเสียงของสังคมและพี่น้องประชาชนครับว่า สนใจและติดตามคดีนี้อยู่ บอกว่าตอนนี้เราขอขยายเวลาไปวันที่ 22 ตุลาคมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนเอกสารที่ทางกลุ่มคปท.และกองทัพธรรมได้นำมายื่นให้ในวันนี้ จะนำเอกสารดังกล่าวนำเรียนให้ท่านอัยการสูงสุดได้พิจารณาต่อไปครับท่านผู้ชม ดังนั้นคดี เกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตรา 112 ที่นายทักษิณไปให้สัมภาษณ์ กับสถานีโทรทัศน์ที่เกาหลีนั้นตอนนี้ยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมถึงแม้ว่า ทางอัยการสูงสุดยังไม่ได้ส่งเรื่องอุทธรณ์ครับ แต่ก็ได้ขยายเวลาไปแสดงว่า ต้องการพิจารณาให้รอบคอบหรือยังไงก็แล้วแต่ครับแต่ไม่กล้าที่จะตัดสิน หักด้ามพระด้วยเข่าครับว่าไม่อุทธรณ์แล้วจบลงเพียงแค่ศาลชั้นต้นนี่แหละ ไม่กล้าครับท่านผู้ชม ไม่กล้าเพราะว่ากระแสสังคมในตอนนี้เฝ้าติดตามการทำงานของอัยการสูงสุดกันอยู่นะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงครับรอกันต่อไปครับลุ้นกันต่อไปว่าวันที่ 22 ตุลาคม คดีมาตรา 112 ของนายทักษิณชินวัตรนั้นอัยการสูงสุด จะมีการยื่นอุทธรณ์หรือเปล่าครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาติดตามชมการไลฟ์สดของผมในคืนนี้ครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกข้อความครับขอบคุณคุณโอมี่ไมค์ไบรท์ชัวคุณพี่สายันคุณสุรเชษฐ์คุณวิชัยครับขอบคุณมากๆทุกๆคนแหละครับที่เข้ามาทักทายคุณ SFV ครับ สุดท้ายครับท่านผู้ชมบอกบุญกันนะครับร่วมบริจาคซื้อเครื่องมือทำกายภาพบำบัดให้กับโรงพยาบาลนาหม่อมครับใครสนใจจะร่วมทำบุญกับผมปีนี้เราจะไม่ไปทอดกฐินครับเราจะเอาเงินไปซื้อเครื่องมือทำกายภาพบำบัดให้คนอายุวัยเดียวกับเราเนี่ยนะครับได้มีความสุขเราจะได้ไม่ต้องไปทำกายภาพครับท่านผู้ชม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับเราจะพบกันเป็นประจำในทุกๆคืนครับสำหรับรายการคุยกันวันละเรื่องสองเรื่อง ขอบคุณทุกท่านขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ที่ให้การสนับสนุนรายการครับก็คือ Dip CBD ท่านผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนอนไม่หลับครับกระสับกระส่ายสามารถที่จะสแกน QR Code หรือว่าคลิกลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้ครับเพื่อที่จะเข้าไปคุยกันในกลุ่มไลน์ของผู้เชี่ยวชาญของ Dip CBD ครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับพบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้ครับ ทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มคุยกันวันละเรื่องสำหรับคืนนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ